โครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความยากจนในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสุขภาพ มิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา มิติด้านรายได้ และมิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดี โดยสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผ่านศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน หรือสจพอ โดยมีนายอำเภอคอนสวรรค์ เป็นประธานศูนย์อำนวยการ
คือเขาเป็นยากจนแล้วเราเห็นศักยภาพเขา คือเราพัฒนาเขาไปเขาไปต่อได้แน่ เราไม่ใช่ว่าเราพัฒนาแล้วเขาเราเราเราตบมือแต่เขาไม่ตบมือกับเราไม่ใช่เขาเป็นคนตบมืออยู่แล้วเราเพียงไปตบให้ดังอีกนิดนึงแค่นั้นเอง
โดยอาศัยทีมพี่เลี้ยง เป็นกำลังสำคัญในการลงพื้นที่รายครัวเรือน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาของครัวเรือน และร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา